สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ชายใจบุญเดินเท้าเปล่า 14,000 กิโลเมตรนาน 6 ปี เพื่อช่วยเหลือสุนัขจรจัดที่ไม่มีใครเหลียวแล บนโลกใบนี้นะครับ ยังมีคนใจบุญที่รักสุนัขอีกมากมาย เช่นเดียวกับผู้ชายคนนี้นะครับ ที่มีชื่อว่าเอสกาโดเปลอสวัย 49 ปี ที่เดินเท้าเปล่ากว่า 14,000 กิโลเมตร ทั่วประเทศเม็กซิโก เพื่อช่วยเหลือสุนัขที่ป่วยและบาดเจ็บ ตลอดช่วง 6 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ เขาได้ช่วยสุนัขไปแล้วเกือบ 500 ตัว สื่อต่างประเทศรายงานว่าช่างภาพสจวตวิลเลียม เป็นคนบันทึกภาพเหล่านี้ไว้ได้ ขณะที่เขากำลังขับรถออกจากเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในเม็กซิโก เขาบังเอิญพบกับชายคนหนึ่งกำลังเข็นรถอยู่ข้างถนน และถูกล้อมไปด้วยสุนัข สุนัขบางตัวนั่งอยู่บนรถเข็น บางตัวเดินนำหน้า และบางตัวก็เดินตามหลัง แต่ทว่าทุกตัวแกว่งหางไปมาอย่างมีความสุขมาก ส่วนเจ้าของยังคงเข็นรถเข็นไปเรื่อยๆ ท่ามกลางอากาศที่ร้อนมาก ช่างภาพสจวตได้เข้าไปพูดคุยสอบถาม และทำให้รู้ว่าเอสกาโดเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน มีความเห็นอกเห็นใจทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ซึ่งนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ช่างภาพสจวตรู้สึกประทับใจมาก เอสกาโดยังบอกอีกนะครับว่าไม่มีใครที่จะยื่นมือช่วยเหลือสุนัขจรจัดที่อยู่บนถนนเลย และนั่นทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดมาก แต่สิ่งที่ผมปวดใจที่สุด ไม่ใช่การเห็นสุนัขถูกทารุณ ถูกทอดทิ้ง หรือบาดเจ็บ แต่เป็นการเห็นคนที่ลงมือทำอย่างนั้นกับพวกมัน ผมคิดว่าคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ต้องการใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ เราต่างต้องการเพื่อนที่แบ่งปันความรักให้กัน แม้จะเล็กน้อยก็ตาม เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไปเจอสุนัขที่ป่วย เกินกว่าจะร่วมทางไปกับเขาได้ เขาจะพักและเป็นเพื่อนมัน และจะดูแลมันจนกว่าจะกลับมาอยู่ในสภาพปกติ แล้วค่อยออกเดินทางต่อด้วยกัน ปัจจุบันนี้นะครับ เอสกาโดเดินทางในระยะทางเกือบ 14,000 กิโลเมตร ซึ่งเป้าหมายของเขาเหลืออีกเพียง 1,432 กิโลเมตรเท่านั้น เอสกาโดมีสุนัขเป็นของตัวเองอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว 3 ตัว ซึ่งพวกมันอยู่เคียงข้างเขาตั้งแต่วันแรกที่ออกเดินทางเมื่อ 6 ปีก่อน น้องหมาทั้ง 3 ตัวประกอบไปด้วยเนเกรา บันโก และชิเลสตา เอสกาโดยังบอกกับช่างภาพอีกนะครับว่า แม้จะช่วยเหลือสุนัขมาแล้วมากมาย และต่อให้เดินทางมาจนถึงเป้าหมายแล้ว เขาก็ตั้งใจว่าจะไม่หยุดอยู่แค่นั้น แต่เขามุ่งมั่นที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อสุนัขจรจัดต่อไป ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแคทดัมหลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ